วันนี้มาฉีดโบท็อกซ์กับหมอเคนที่ Kalm Clinic นะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่จะถามในสิ่งที่พี่สงสัยมากนะ ให้หมอเคนตอบตอบตรงๆได้ปะ
ได้
เอาจริง
ได้
<laughs> ฉีดโบท็อกซ์นะ หลายๆที่จะบอกว่าฉีดแล้วมันยกทันทีจริงๆแล้วหลังจากฉีดมันยกทันทีจริงปะ
ยกครับ แต่ยกจากการบวม บวมเวลาเราลิปหน้าตื้นๆอย่างเงี้ย ผิวมันจะถูกบวม มันมันจะบวมขึ้นนิดๆหน่อยๆเป็นจุดๆๆเนาะมันก็ปุ๊บพอมันบวมก็ยกได้ประมาณหนึ่ง
อืม
แต่ไม่ได้ยกจากฤทธิ์ของโบท็อกซ์นะครับ เพราะโบท็อกซ์ยังไม่ทันซึมลงไปที่ชั้นนั้นๆเลย
เออ อยากรู้ว่าจริงๆถ้าดื้อโบท็อกซ์เนี่ยมันคือฉีดแล้วมันไม่ยุบปะ
ฉีดโบท็อกซ์แล้วไม่ยุบเนี่ยครับเกิดได้จากสองอย่าง อย่างแรกก็คือดื้อโบท็อกซ์ซึ่งถ้าเราดื้อโบท็อกซ์จริงๆเนี่ยครับไม่ว่าจะฉีดแบรนด์ไหนมันก็จะไม่ลงทางนั้นเนาะ
อืม
แต่อีกอันนึงนะครับก็คือต้องบอกว่าคำว่าดื้อโบท็อกซ์ในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหมายถึง botulinum toxin type A นะครับซึ่งยี่ห้อที่มีขายในประเทศไทยเป็นโบท็อกซ์ type A เกือบหมดนะครับอีกวิธีหนึ่งที่เมืองนอกนิยมทำก็คือสวิตช์ไปฉีดเป็น
อืม
botulinum toxin type B นะครับผมซึ่งประเทศไทยยัง
ไม่มี
ตัวนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าเราเป็นคนที่ดื้อโบท็อกซ์จริงหรือเปล่าสามารถไปตรวจได้นะครับที่โรงพยาบาลศิริราชส่วนอันถัดมาก็คือฉีดแล้วไม่ลงเนี่ยก็ต้องดูว่าที่ฉีดไปเป็นโบท็อกซ์หรือเปล่าหรือเป็นน้ำเกลือล้วนนะครับซึ่งอันนี้ไม่มีใครรู้นอกจากคนที่เตรียมยาหรือเอ่อ
อืม อืม
ที่นั้นๆที่เราไปใช้บริการนะดังนั้นน่ะทางที่ดีก่อนฉีดเช็คให้ดีเช็คให้ชัวร์นะครับสำคัญมากๆ
ฉีดมาหลายที่แต่ละที่ก็จะเชียร์ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ต่างกันอะไรเงี้ยมันเป็นการตลาดปะวะ
อ่า ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าโบท็อกในประเทศไทยมันมีหลายแบรนด์มากๆเนาะแล้วเวลาคลินิกอย่างตัวคลินิกเคนนะครับเวลาเราจะดีลกับแบรนด์ไหนอะถ้าเราดีลล็อตใหญ่อะเราก็จะได้ราคาที่มันสมเหตุสมผลมากขึ้นทีเนี้ยพอเราดีลล็อตใหญ่เราก็ต้องอยากระบายยาออกไปให้มันได้เยอะใช่ไหมครับทีเนี้ยก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมแต่ละที่ถึงเชียร์ยี่ห้อที่ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
อ่า
เห็นไหมเขาพูดตรงเธอ